สวัสดีครับ ที่นี่คือ The Scenery Vintage Farm นะครับ ผมต้องบอกว่าชื่อ นายประวิทย์พัฒจันหอมครับ เป็นพนักงานของ The Scenery Vintage Farm ครับ ฟาร์มของเรานะครับจะเป็นฟาร์ม แบบเที่ยวและก็มีที่พักให้ด้วยนั่นเองนะครับผมที่พักก็จะอยู่โซนด้านในนะครับ ส่วนที่เที่ยวนะครับแบบ one day trip ก็จะอยู่ด้านหน้านั่นเองครับ เข้ามาเราจะเจออะไรบ้างครับก็เปิดเราซื้อบัตรเข้ามานะครับ เราก็เจอ ซุ้มเกม ซึ่งบัตรนะครับก็จะมีให้เล่นและรวมถึงโชว์อีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุนัขต้อนเป็ดนะครับในวันธรรมดา และ แกะกายกรรมรวมถึง โชว์สุนัขกายกรรมด้วยนั่นเองครับ ก็จะมีให้คุณลูกค้าได้ดูวนทั้งวันนะครับ ซึ่งมาได้ดูทุกท่านแน่นอนนะครับ เราจะมีวนตลอด แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือนักขัตฤกษ์เราก็จะ เพิ่มเป็นสุนัขต้อนแกะมาด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นั่นเองนะครับผมส่วน สุนัขที่เราใช้ต้อนแกะนะครับ พันธุ์นี้เขาเรียกว่าพันธุ์ Strong Eye Strong Eye นี่ยังไม่มีในไทยนะครับ เป็นสุนัขต้อนแกะประจำประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองนะครับ ที่เรานำเข้ามานะครับผมก็ลักษณะของสุนัขพันธุ์นี้คือ 1 มีหุ่นที่เพรียวนะครับ มีหุ่นที่เพรียวและทนต่อภูมิอากาศร้อนๆบ้านเราได้ มีอยู่ 2 สายพันธุ์นะครับที่ใช้ต้อนแกะได้อีกอย่างก็คือ Border Collie ที่คุณลูกค้าอาจจะเห็นต่างประเทศหรือว่าเห็นในโทรทัศน์จะเป็นขนยาวๆ แต่จะไม่เหมาะกับภูมิอากาศร้อนๆบ้านเรานะครับ เพราะว่าน้องจะออก เยอะเกินไปนั่นเองพันธุ์นี้นะครับ ต้องบอกว่าในการทำงานน้องจะใช้สายตา ในการจ้องการหมอบการคลานนะครับ โดยนี่ครับถ้าเราแพนมานู้นเราจะได้เห็นการฝึกเบื้องต้นนะครับ เราเริ่มฝึกนะครับ ต้องบอกว่าเราไม่ได้ฝึกขึ้นมาเองนะครับ เรามีครูฝึกจากประเทศนิวซีแลนด์ เรายอมจ้างนะครับ คนนิวซีแลนด์เพื่อมาฝึกเรา ต้อนแกะฝึกเราตัดขนแกะนะครับ ที่ผ่าน มาตรฐานแน่นอนว่าทุกอย่างเป็น ของแท้จากนิวซีแลนด์แน่นอนครับผมและเราก็มาฝึกน้องๆเหล่านี้นะครับ เพื่อทำการต้อนสัตว์ เพื่อทำการโชว์แกะกายกรรม เพื่อทำการโชว์สุนัขกายกรรมนั่นเองครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากจะมาเที่ยวที่ The Scenery ของเรานะครับ ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนครับ เพราะเรามีโชว์มากมายให้คุณลูกค้าได้ดูเลยนะครับ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์เรียนเชิญได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ได้นะคะได้เลยผสมเรียบร้อยนะเอาละค่ะเดี๋ยวลงไปว่ายน้ำเล่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ภาษาการหนึ่งตัวนะคะอีหนูเข้าฝูงแล้วเข้าพวกเข้าก้นแล้วนะ นะคะก็ให้เขารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก่อนเนาะใครไปจำกัดฝูงไปเป็นกลุ่มไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างไรก็มาจับมือให้ดีนะอุ้ย เช้าเช้าดีมากเลยนะคะ
จูบเดี๋ยวจูบพัดปากมา เริ่ม
ไม่ได้ค่ะต้องลงหมดนะคะ
อ๋อเหรอ
ไม่จำเป็นต้อง
เอาไว้นัดอีก
แค่ส่งผมแค่ส่งผม โอ้สุดยอดนะชม น้อยเมนน้อยเมน
เอายายาครับ สองลูกครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่